อันดับที่ เก้า โครงการอพอลโล เมื่อโครงการเมอร์คิวรีถูกพิสูจน์และยืนยันว่าการส่งมนุษย์ขึ้นไปโคจรในอวกาศสามารถทำได้ NASA จึงเร่งโครงการอพอลโล โดยพยายามจะส่งมนุษย์ไปโคจรรอบดวงจันทร์ โดยไม่ได้มีเป้าหมายในการเหยียบพื้นผิวของดวงจันทร์แต่อย่างใด แต่โครงการอพอลโลได้เปลี่ยนไปเมื่อประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีประกาศว่าสหรัฐจะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์และกลับสู่โลกอย่างปลอดภัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยโครงการอพอลโลจึงกลายเป็นโครงการที่ต้องนำมนุษย์ไปลงสู่พื้นผิวของดวงจันทร์ และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก โดยโครงการอพอลโลมีความซับซ้อนมากขึ้น ต่อจากนั้น แปด ปีของภารกิจตั้งแต่ยานอพอลโล หนึ่ง โครงการอพอลโลก็บรรลุเป้าหมายได้ในที่สุดเมื่อยานอพอลโล สิบเอ็ด นำนีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดริน ลงเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์ได้สำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และกลับสู่โลกได้อย่างปลอดภัยใน